มาแล้วค่ะในช่วงถอดเสื้อกาวน์นะคะต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่อีกหนึ่งชั่วโมงเต็มของเรานะคะกับรายการพบหมอรามาค่ะคุณผู้ชมอยู่กับเกมจิรายุจูทาพุทธินะคะและสำหรับวันนี้มาเจอกันในวันพุธเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะหยิบเอาเรื่องราวสุขภาพหนึ่งเรื่องหนึ่งประเด็นมาพูดคุยกันแต่ว่าคอนเซ็ปต์ของเราก็ยังเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมที่อยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพค่ะยกหูโทรศัพท์โทรเข้ามาใน1ชั่วโมงนี้ได้เลยนะคะ 023547104 ถึง 5 ค่ะวันนี้คุยเรื่องของฟันนะคะ for fun นี่แหละนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของช่องปากนะคะจะเป็นเรื่องของฟันเรื่องของเหงือกเรื่องของเกี่ยวกับโครงสร้างนะคะอยากจะจัดฟันนะคะหรือรวมไปถึงท่านสวทั้งหลายนะคะสูงวัยทั้งหลายมีปัญหาเรื่องของการที่อยากจะรักษารากฟันครอบฟันต่างๆเนี่ยแหมวันนี้ครบถ้วนเรื่องของฟันเนี่ยนะคะโทรมาได้ค่ะตามหมายเลขนี้นะคะ 023547104 ถึง 5 นานๆทีเราจะมีคุณหมอเฉพาะทางทางด้านทันตกรรมนะคะเพราะฉะนั้นรีบโทรเข้ามาค่ะต้อนรับอาจารย์หมอกันเลยนะคะอาจารย์ทันตแพทย์หญิงศรีตลาแสงกาญจนวณิชนะคะงานทันตกรรมของโรงพยาบาลรามาธิบดีของเราค่ะต้อนรับอาจารย์กันเลยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเกม
ค่ะนี่นะคะอาจารย์ฝนนะคะอาจารย์ฝนเคยคุยกับเราแล้วนะคะเรื่องของการดูแลฟันแต่ว่าวันนี้เนี่ยเปิดสายสดตรงเลยนะคะใครที่อยากจะถามอาจารย์แล้วก็รีบโทรเข้ามาเฉพาะเรื่องฟันนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
<laughs> วันนี้ขอวงเล็บไว้ว่าขอเป็นเรื่องของฟันแต่ประเด็นที่เราจะคุยกันก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจค่ะเข้ากับยุคนี้เลยนะคะเรื่องของการฟอกฟันขาว
ค่ะ
คุณผู้ชมหลายๆท่านคงจะเห็นนะว่าตอนนี้เนี่ยได้ยินเพื่อนบอกมาว่าไปฟอกฟันขาวนะคะเป็นการใช้วิธียิงเลเซอร์บางคนบอกโอ้ยเสียวฟันมากเลยนะคะใช้เป็นแบบ
ค่ะ
home use หรือว่าเอากลับไปทำเองที่บ้านนี่เดี๋ยววันนี้เราเจาะลึกกันเลยนะคะแต่ว่าเบื้องต้นนะคะอาจารย์คะการฟอกฟันขาวเนี่ยตามหลักการแพทย์เราสามารถที่จะทำได้อย่างปลอดภัยไหมคะ
ทำได้อย่างปลอดภัยค่ะคือการฟอกฟันขาวนะคะ
ค่ะ
หรือว่าเรียกเป็นภาษาแพทย์ว่า tooth whitening หรือว่า tooth bleaching นะคะอันเนี้ยไม่ได้ทำลายโครงสร้างของตัวเนื้อฟันหรือตัวฟันแต่อย่างใดนะคะคือสามารถทำได้เพียงแต่ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกวัยไม่ใช่อย่างนั้นคือในเด็กเราก็ไม่ทำแค่นั้นเองแล้วก็ได้รับการรับรองว่าปลอดภัยสามารถทำได้ไม่ได้ทำให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิต
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมนะคะไม่เกี่ยวกับโครงสร้างของฟัน
นะคะ ไม่ได้ทำให้
นะคะ ฟันอ่อนแอเออ
ฟันผุเพิ่มหรือว่าเหงือกอักเสบไม่เกี่ยวกันค่ะ
ค่ะนะคะเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงไม่ได้ทำให้ทุกคนเด็กๆเนี่ยอาจจะทำไม่ได้อายุเท่าไหร่ที่อาจารย์ไม่แนะนำว่าไม่ควรทำ
คือจริงๆก็ไม่ได้มีเอกสารทางวิชาการที่จะ
อืม
บอกว่าห้ามทำในอายุ ต่ำกว่าเท่าไหร่ แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยค่ะเอาจากประสบการณ์ตัวเอง
ค่ะ
โดยทั่วไปเนี่ยผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะกังวลว่าเอ๊ะทำไมลูกพอฟันแท้ขึ้นฟันเหลืองมากต้องมาฟอกสีฟันหรือเปล่า คือจริงๆเนี่ย
อา
คือฟันแท้ค่ะเมื่อเทียบกับฟันน้ำนมฟันน้ำนมชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าฟันน้ำนมสีขาวจั๊ว
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็สีขาวเหมือนน้ำนมเลย
ใช่ค่ะพอเทียบกันก็จะรู้สึกว่าลูกฟันเหลือง แต่ในความเป็นจริงเนี่ยในเด็กๆ
ค่ะ
โดยเฉพาะเด็กที่อายุต่ำกว่า 8 ขวบเราไม่มีการฟอกสีฟันอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าคือตัวฟันเนี่ยโครงสร้างฟันกับตัวรากฟันเนี่ยก็ยังไม่ได้สมบูรณ์มากนักนะคะ
อืม ค่ะ
ประกอบกับว่าตัวโพรงประสาทฟันค่อนข้างใหญ่ ถ้าไปทำอะไรตอนนี้โอกาสที่จะไประคายเคืองกับโพรงประสาทฟันก็มีได้ง่าย
อืม ค่ะ
ถ้าโดยประสบการณ์ตัวเอง จะทำในคนที่อายุ 20 ขึ้นไป
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องพูดต่อว่าซึ่งส่วนใหญ่ในวัยรุ่น คือเนื่องจากอายุยังน้อยฟันก็ยังขาวอยู่ เพราะว่าการที่ฟันมันจะสีเข้มขึ้นเหลืองขึ้นก็คือ
อืม อา
จากการใช้งานดื่มชากาแฟสูบบุหรี่ โดยทั่วไปก็จะพบในวัยผู้ใหญ่วัยทำงานขึ้นไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่จะมาปรึกษาฟอกฟันขาวในเด็กวัยรุ่นเนี่ยโอกาสน้อยมาก
อืม
แล้วก็
ค่ะ
โอกาสที่เราจะทำให้ต่ำมาก ยกเว้นในกรณีของคนที่มีการติดสี
อืม
น้ำตาลหรือคราบอะไรต่างๆจากเตตราไซคลีน คือยาแก้อักเสบบางตัวซึ่ง
อ๋อค่ะ
ได้รับตอนที่เด็กอายุต่ำกว่า 8 ขวบ หรือว่าตอนที่คุณแม่เด็กตั้งครรภ์
เออ
ช่วงเขาเรียก second trimester ก็คือ 4-6 เดือน
ค่ะ
นะคะ ช่วงนั้นมากกว่าที่เราอาจจะพิจารณาว่าทำเพื่อให้ผู้ป่วยเข้าสังคมได้ แต่ก็โดยทั่วไปจะให้อายุ
อืม
20 ปีขึ้นไปค่ะ
อืมอย่างเคสที่เป็นคุณแม่ตอนที่ตั้งครรภ์เนี่ยเพราะว่าคุณแม่ทำอะไรไปคะถึงได้ทำ
คือทานยากลุ่มเตตราไซคลินซึ่งปัจจุบันเนี่ยค่ะ
อ๋อทานยาเหมือนกัน อืม
เราจะไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว แต่ว่าความรู้ในสมัยก่อนที่ยังไม่อัปเดต
ค่ะ
ยาตัวนี้ก็จะใช้มาก ในผู้หญิงที่ตั้งครรภ์หรือว่าในเด็กที่อายุต่ำกว่า
อืม
8 ขวบเพื่อที่จะรักษาภาวะการติดเชื้ออะไรบางอย่างนะคะแต่สมัยนี้เนี่ยโอกาสเจอต่ำมาก
ค่ะเออ อืมไม่ค่อยจะให้ใช้ยานี้กันสักเท่าไหร่
นะคะ ใช่แล้วค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ก็จะไม่เจอปัญหานี้นะคะรวมถึงเด็กที่อายุต่ำกว่า8ขวบที่อาจจะต้องมีการใช้ยาในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีน้อยลงแล้ว
ใช่ค่ะ มีน้อยลงค่ะ
นะคะแต่ก็จะมีการพิจารณาเป็นรายๆไปถ้าเป็นเคสแบบนี้เนี่ยที่กินยาในกลุ่มนี้นี่นะคะอาจารย์คะ
ค่ะ
ลักษณะสีฟันมันจะเป็นเหลืองแบบไหนคะ
คือ มันจะเป็นลักษณะเหมือนฟันด่างแล้วก็เป็นสีออก ดำน้ำตาลตื้อๆคือไม่ได้หมายความว่าคุณแม่กินแล้วคุณแม่เป็นนะคะ
อืม
หมายถึงว่าจะส่งผลต่อลูกในท้อง
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเวลาฟันของลูกขึ้นมา จะส่งผลต่อเหมือนกับ
อืม
development คือพัฒนาการของฟันของเด็ก แค่นั้นเอง
อ๋อ
แต่ว่าตัวคุณแม่เนี่ยไม่ได้รับผลกระทบอะไร
ค่ะ
นะคะ ลักษณะเนี่ยพอยิ้มออกมาแล้วสีจะไม่ใช่อย่างของคุณเกม หรืออย่างของตัวหมอแน่นอนนะคะ
อืม ค่ะ
โดยทั่วไปเนี่ยลักษณะของคนไข้กลุ่มแบบนี้ที่เรายังเจออยู่เนี่ยจะเป็นคนไข้กลุ่มที่อายุ 40 ปีขึ้นไป
อืม
นะคะ ซึ่งการฟอกสีฟันช่วยได้แต่ช่วยไม่ได้ทั้งหมด
ค่ะ
คนไข้ยังต้องกลับมาทำซ้ำๆ
อืม
อยู่เป็นระยะคือ ฟอกแล้วดีขึ้นแต่ว่าไม่ได้ดี
ค่ะ
100%
อืม
นะคะ ไม่สามารถที่จะบอกว่าฟอกสีฟันไปแล้ว
นะคะ
perfect เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ใช่อย่างนั้นก็ยังดูว่า ฟันยังสีตื้อๆแต่ว่าเป็นการตื้อที่น้อยลง
อืม ค่ะนะคะแต่ทีนี้เราคุยถึงการฟอกฟันขาวเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยฟอกฟันขาวเนี่ยการทำหัตถการแบบนี้เนี่ยนะคะอาจารย์คะ
นะคะ ค่ะ
มันช่วยอย่างอื่นด้วยไหมคะหรือว่าทำให้สีขาวได้อย่างเดียวมันทำให้ฟัน ดู ป้องกันเขาเรียกนะคะคราบที่จะติดมากขึ้นหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ไหม
อ๋อ ค่ะเป็นคำถามที่ดีมากค่ะคือจริงๆเนี่ยจะพูดให้ถูกว่าการฟอกสีฟันนะคะไม่ได้ฟอกให้ฟันขาว
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ว่าตัวน้ำยาโดยทั่วไปคืออันนี้ขอพูดสมมติว่าในแง่ของการฟอกในทางทันตกรรมคืออย่าง in office bleaching นะคะตัวน้ำยาจะเป็นเจลมีความหนืดพอสมควรแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
มีส่วนประกอบอยู่หลักๆนะคะจะมี2ประเภทแล้วแต่ว่า บริษัทไหนจะเลือกประเภทไหนก็คือมีที่ใช้เยอะสุดคือไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์กับอีกแบบหนึ่งก็คือ
อืม ค่ะ
คาร์บาไมด์เพอร์ออกไซด์นะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยน้ำยาตัวนี้ มันก็จะไปแตกตัวเมื่อ ได้รับแสงกระตุ้นนะคะหรือบางยี่ห้ออาจจะเป็นเขาเรียก
อืม อืม
self-cure คือสามารถแตกตัวได้เองโดยไม่ต้องมีแสงกระตุ้นนะคะเป็นลักษณะปฏิกิริยาทางเคมีพอแตกตัวปั๊บ
อืม ค่ะ
ตัวออกซิเจนก็จะเกิดขึ้นจากไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ที่แตกตัวเป็นไอออนนะคะสมมติว่ามันมีตัว2ตัวเกาะกันอยู่พอตัวการยึดติดของสารเคมี2ตัวนี้แตกตัวปั๊บก็จะเกิดเป็นออกซิเจนขึ้นออกซิเจนเนี่ยก็จะเข้าไปในตัวของชั้นผิวฟัน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะไปทำให้การสะท้อนแสง การรับแสงในชั้นของเคลือบฟันหรือที่เรียกว่า enamel คือฟันชั้นนอกของเราที่เรายิ้มและเห็นความใส
ค่ะ
มีการสะท้อนแสงที่ดีขึ้นความใสมากขึ้นก็จะดูว่าฟันขาวขึ้น
อืม อ๋อค่ะ
แต่จริงๆคือในความเป็นจริงคือในชั้น dentine คือในชั้นตัวเนื้อฟันที่มันเป็นสีเหลืองอะค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ไม่ได้แตกต่างจากเดิม
อ๋อเพราะว่า
นะคะมันอยู่ที่การสะท้อนแสงอย่างเดียวอะค่ะ
ค่ะ นะคะอย่างที่อาจารย์ฝนเคยบอกเรานะคะว่าชั้นของฟันที่เราเห็นเนี่ยนะคะมันจะมีชั้น
มีอยู่
เคลือบฟันก่อน
3 ชั้นใช่ค่ะคุณเกม
นะคะแล้วก็ถึงจะเป็นเนื้อฟัน
เนื้อฟันแล้วก็เป็นโพรงประสาทฟันที่เรารับรู้คือ
ค่ะ
รับรู้ความรู้สึกเสียวฟัน รับรู้ว่ามีการเจ็บหรือมีความปวดเกิดขึ้นถ้าสมมติว่าฟันผุหรืออะไร
อืมๆ ค่ะนะคะซึ่งตัวการใช้สารที่อาจารย์บอกมาเนี่ยมันจะเปลี่ยนเขาเรียกว่าไงคะตัวของเข้าไปมีออกซิเจนเข้าไปทำให้ตัวเคลือบฟันเนี่ยมันใส
นะคะ ค่ะ มันค่ะใช่ค่ะการรับแสงมันดีขึ้นมันก็จะส่อง
แล้วก็มองเห็น อืม
เหมือนกับส่องความใส ได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่เกี่ยวข้องกับการจะเกิดป้องกันการเกิดคราบหรือว่าจะทำให้ฟันแข็งแรงขึ้นไม่มีผลดีทางด้านนั้นแต่ในทางกลับกันก็เลยเป็นการยืนยันว่าไม่ได้เป็นการทำลายโครงสร้าง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืมๆ
ของตัวผิวฟันแต่อย่างใดไม่ว่าจะเป็นเนื้อฟันหรือว่าเคลือบฟันที่บอกว่า
ค่ะ
บางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะมาฟอกสีฟันจะทำให้เคลือบฟันบางลงเนื้อฟันบางลงหรือเปล่าอันนี้ถึงยืนยันได้ว่าไม่มีค่ะ
เออ ค่ะนะคะส่วนสีของตัวเนื้อฟันข้างในที่ลงไปใต้เคลือบฟันนี่นะคะอาจารย์คะ
ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมและสีของแต่ละคนนี่ขาวเหมือนกันไหมคะ
เพราะฉะนั้นนะคะความขาวของแต่ละคนจะไม่เท่ากันอย่างเวลาที่จะมาฟอกสีฟันไม่ว่าจะเป็นระบบฟอกด้วยตัว
ค่ะ
ฟอกด้วยทันตแพทย์หรือกลับไปฟอกด้วยตัวเองที่บ้าน
ค่ะ
เราจะต้องมีการเทียบคือเราเรียกว่าเฉดไกด์ก็คือมีแถบสีนะคะ
อืม <chuckles>
ว่าเลือกว่าก่อนที่จะฟอกสีฟันเนี่ยคนไข้ท่านนี้เนี่ยเฉดอยู่ในเฉดไหนโดยทั่วไปหลังการฟอกเนี่ยจะขาวขึ้นแน่นอนเนี่ยประมาณ
ค่ะ
5-6 เฉดสี
อืม
นะคะอันนี้ก็เลยจะเป็นการทำนายได้
ค่ะ
ต้องบอกไว้ก่อนว่าอย่างคนไข้ที่เฉดฟันเนี่ยออกไปในแนวสีคล้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ฟันจะขาวขึ้นได้ก็จะขาวขึ้นได้ในระดับหนึ่ง
อืม
เราก็จะเป็นการอธิบายคนไข้คือทำนายได้เลยไม่ใช่ว่าไปให้ความหวังคนไข้ว่า
ขาวปิ้ง <chuckles>
ใช่ค่ะอย่างสมมติว่าฟอกของคุณเกมกับฟอกของคนไข้บางท่าน
ค่ะ
หรือว่าแม้กระทั่งคุณเกมกับของหมอก็อาจจะสีไม่ได้เท่ากันเพราะว่าอยู่ที่เฉดสีฟันมันจะมี
อืม
A B C D นะคะก็คือความยากมันก็จะแตกต่างกันไป
ค่ะ อืมนี่นะคะก็แล้วแต่แต่ละคนแล้วแต่เนื้อฟันของแต่ละคนด้วยแล้วแต่ลักษณะของฟันของแต่ละคนด้วยนะคะอ่ะเรามีสายจากคุณผู้ชมทางบ้านเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตตะไว้ก่อนนะคะอาจารย์คะเดี๋ยวมีประเด็นอื่นน่าสนใจคุยกับอาจารย์ต่อเกี่ยวกับเรื่องของการฟอกฟันขาวนะคะรับสายคุณขนมปังจากอุดรธานีแหมชื่อน่ารักมากเลยคุณขนมปังสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะปรึกษาอาจารย์หมอได้เลย
ค่ะจะถามว่าคือเพิ่งดัดฟันเสร็จอะค่ะประมาณ6 เดือนแล้วก็แต่ว่าไม่ได้ถอนฟันคุดอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะเพราะว่าตอนที่ดัดฟันอยู่คุณหมอก็บอกให้ถอนเหมือนกันแต่บอกว่า มันฟันคุดมันจะลักษณะมีสองข้างเลยนะคะมันจะลักษณะแบบนอนไปเลยอย่างเงี้ย เราก็เลยคิดว่ามันไม่มีปัญหาแล้วก็ไม่น่าจะขึ้นมาก็เลยไม่ถอนฟันคุดอะค่ะแล้วก็ดัดจนเสร็จแต่ดัดจนเสร็จเลยคุณหมอก็ไม่ได้ทักอะไรอีกเลยอะค่ะ
อืม โอ้ไม่น่าเชื่อว่าคุณหมอยอมนะเนี่ย <chuckles> อาจารย์ฝนคิดเห็นยังไงคะ
ค่ะขออนุญาตตอบคุณขนมปังนะคะคือ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีเอกสารทางวิชาการที่ไหนที่กล้ายืนยันว่า การที่มีฟันคุดเหลืออยู่เนี่ยจะทำให้ฟันที่จัดเคลื่อนแต่ถ้าจากประสบการณ์ตัวเองอะค่ะกับการที่ได้ศึกษามาจากอาจารย์ตอนที่ไปเรียนในมหาวิทยาลัย เกือบจะ 100% เราจะแนะนำให้คนไข้ผ่าฟันคุดออกอะค่ะเพราะว่า 1 เก็บไว้ไม่มีประโยชน์นะคะในกรณีที่แย่ที่สุดก็คือฟันคุดตัวนี้ค่ะมันจะพัฒนากลายไปเป็นว่าเกิด ภาวะถุงน้ำภาวะซีสเกิดขึ้นได้หรือแม้กระทั่งภาวะเนื้องอกเกิดขึ้นได้เหมือนกันอย่างที่2โดยทั่วไปอะค่ะพอฟันคุดที่ค้างอยู่มันจะมีแรงดันซึ่งแรงดันนี้เป็นแรงดันเบาๆอย่างคงที่ก็จะเหมือนการจัดฟันก็จะมีผลทำให้ฟันที่จัดมาแล้วเนี่ยเคลื่อนได้นะคะ
อืม
ถ้าเป็นเคสของตัวเองก็จะแนะนำว่าสมมติระหว่างที่ก่อนจะจัดเนี่ยไม่ว่าจะติดธุระหรืออะไรหรือว่าไม่สะดวกที่จะผ่าฟันคุดณตอนนั้นแต่เมื่อถอดเครื่องมือแล้วแนะนำว่าควรจะทำไม่งั้นมีโอกาสเหมือนกันที่ทางคุณขนมปังอาจจะต้องไปเสียเงินค่าจัดฟันรอบที่2ในอนาคตเพราะว่ามันมีแรงดันจากฟันคุดไปดันที่ฟันข้างหน้าจะทำให้เกิดภาวะเหมือนซ้อนเกหรือว่าฟันเหลื่อมล้ำได้นิดหน่อยได้ค่ะ
อืม อืม อืม
อ๋อค่ะเพราะว่าตอนที่ใส่ retainer ตอนไม่ได้ใส่แบบหลายๆวันนะคะพอใส่ retainer เข้าไปเนี่ยมันจะรู้สึกแน่นแน่นกว่าตอนแรกๆเลยอะค่ะ
อืมใช่ใช่
แล้ว
แล้วก็ถ้าขออนุญาตให้คำแนะนำในฐานะเป็นหมอจัดฟันนะคะว่า
ค่ะ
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 ถ้ายิ่งถอดเครื่องมือมาใหม่ๆอะค่ะโดยทั่วไป2ปีแรกเราอยากจะขอความร่วมมือคนไข้ให้คนไข้ช่วยใส่รีเทนเนอร์คือเครื่องมือคงสภาพฟัน เกือบจะ24ชั่วโมงนาน2 ปีคือคำว่าเกือบจะ24ชั่วโมงเพราะว่าในทางปฏิบัติไม่มีทางที่เราจะใส่เครื่องมือได้ตลอดเวลาอย่างเช่นว่าถ้าทานข้าวเราต้องให้ถอดอยู่แล้วออกกำลังกายหนักแล้วก็แปรงฟันก็ต้องถอดทำความสะอาดอยู่แล้วนะคะถ้าเป็นไปได้ใส่เถอะค่ะเพื่อที่จะได้ลดความเสี่ยงที่จะต้องไปจัดฟันซ้ำในรอบที่2นะคะ
อืม อืม
อ๋อค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้ขอถามอีกหน่อยค่ะถ้าเกิดว่าอย่างของหนูเนี่ยคือถอดเครื่องมือแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ผ่าฟันคุดแล้วถ้าเราไปผ่าฟันคุดหลังจากถอดเครื่องมือเนี่ยมันฟันมันจะโยกหรือว่ามันจะเคลื่อนได้ไหมคะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกันค่ะเวลาที่คุณหมอศัลยศาสตร์ช่องปากอะค่ะทำการผ่าฟันคุดให้คุณหมอก็จะทำเฉพาะตำแหน่งนั้นการที่จะทำให้ฟันโยกหรือเคลื่อนนะคะ
อืม
พูดจริงๆทำยากนะคะต้องใช้เวลานานมันเหมือนกับการที่เราจัดฟันนะคะยังต้องใช้ระยะเวลาเป็นปีกว่าที่จะทำให้ฟันเคลื่อนได้เพราะฉะนั้นเรื่องการผ่าฟันคุดไม่ได้สัมพันธ์ในการที่จะทำให้ฟันเคลื่อนแน่นอนค่ะ
อืม
อ๋อก็คือหลังจากเราเอาเครื่องมือออกเราก็สามารถไปผ่าฟันคุดออกได้ใช่ไหมคะ
อืม
ได้ค่ะ
อืมค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะยินดีค่ะคุณขนมปัง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะก็เรื่องของการจัดฟันนะคะอาจารย์ก็ดูแลเป็นพิเศษด้วยนะคะเพราะว่าอาจารย์จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการจัดฟันด้วยคุณผู้ชมอยากจะปรึกษาก็โทรเข้ามาเหมือนน้องขนมปังได้นะคะหรือว่าปัญหาเรื่องของช่องปากอื่นๆก็สามารถโทรมาคุยกับอาจารย์หมอได้เช่นเดียวกันนะคะเมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องของวิธีการนะคะการทำงานของสารฟอกฟันว่าเอ๊ะมันทำงานยังไงนะคะทีนี้วิธีการในการฟอกฟันนะเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงตัวสารไปแล้วแล้วก็มีเปรยๆมาบ้างว่าใช้แสงกับไม่ใช้แสงอะไรเงี้ยนะคะอาจารย์แต่ว่าปัจจุบันนี้มันมีทางเลือกในการที่จะฟอกฟันขาวเนี่ยกี่ทางบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ คือถ้าพูดถึงในฟันที่มีชีวิตก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวจะต้องแบ่งเป็นฟันที่มีชีวิตกับฟันไม่มีชีวิต
ค่ะ อ๋อ
ฟันที่มีชีวิตอย่างโดยทั่วไปอะค่ะทุกท่านนะคะก็คือจะเป็นลักษณะที่ว่าฟอกด้วยทันตแพทย์ ก็คือไม่ว่าจะ
อืม
เขาเรียกว่า in office คือทำในคลินิกว่าง่ายๆ อย่างที่สองก็คือทำเองที่บ้าน
ค่ะ
home bleaching นะคะ
ค่ะ
วิธีแรกเนี่ยก็คือจะใช้แสงอย่างเช่นอาจจะเป็นแสงเลเซอร์นะคะหรือว่าเป็น
อืม
cool light หรือแม้กระทั่งว่าเป็นการผสมน้ำยาแล้วก็ให้
ค่ะ
activate เองเป็นลักษณะน้ำยาทำงานเองซึ่งพวกนี้เหมือนกันก็คือว่าก่อนเริ่มต้นนะคะจะต้องมีการขูดหินปูนขัดฟันทำให้ฟันสะอาดก่อนเพื่อที่จะมั่นใจว่าตัวฟันเราเนี่ยไม่มีฟิล์มไม่มีคราบสกปรกอะไรเพื่อที่น้ำยาจะได้เกาะติดแล้วก็ทำงานได้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นจะทำการเหมือนกับใส่อาจจะเป็นเหมือนกับเครื่องมือถ่างตัวกระพุ้งแก้มริมฝีปากนิดนึงนะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
คนไข้อาจจะอึดอัดเล็กน้อยแล้วก็ทำการกันเหงือกวิธีการเหงือกก็คือจะใช้เป็นเหมือนซิลิโคนหรือเป็นยางอะไรสักอย่างอะค่ะ apply ทาอยู่บนตัวฟันตัว
ค่ะ อ๋อตัวเหงือกใช่ไหมคะอาจารย์อา
ขอโทษค่ะตัวเหงือก นะคะแล้วก็จะใกล้ตรงบริเวณคอฟันนิดนึงแล้วก็ใช้แสงทำให้แข็งตัวแล้วก็หลังจากนั้นทาน้ำยาที่เป็นเจลนะคะทำเนี่ยโดยทั่วไปประมาณ
อ๋อ ค่ะ
2-3 cycle คือ 2-3 รอบ รอบหนึ่งเนี่ยตกอยู่ที่เวลา 15-20 นาที
อืม
นะคะไม่ว่าจะทำด้วยวิธีไหนก็คือปรึกษาทันตแพทย์แล้วก็ให้ทันตแพทย์เขาอธิบายว่าทำด้วยวิธีไหนค่าใช้จ่ายเท่าไหร่โดยทั่วไปก็จะไม่ได้ต่างกันมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าการทำใช้แสงหรือว่าเลเซอร์เนี่ยข้อดีคือเร็วพอเร็วปั๊บโอกาสที่จะเกิดการเสียวฟันเนี่ยก็จะน้อยลง
อืม อืม
นะคะ
ค่ะแต่ว่า2-3รอบนี่ต้องทำห่างกันหรือว่าทำในวันนั้น
ในวันนั้นใน visit เดียวกันเราเรียกว่าในครั้งเดียวกันเพียงแต่ว่าพอสมมติว่าไม่ว่าจะ15หรือ20นาทีพอหมดรอบแรกแล้วเราก็จะต้องเอาตัวเจลเก่าออกเพราะเจลเก่าก็จะแข็งตัวแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ทำความสะอาดฟันแล้วก็กันน้ำลายทำทุกอย่างให้แห้งหลังจากนั้นก็คือทาน้ำยาชุดใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยทั่วไปก็จะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง
อืม ค่ะอย่างนี้เลยนะคะอ่ะอันนี้เป็นวิธีแรกนะคะอาจารย์ขออนุญาตไปรับสายคุณผู้ชมสักนิดนึงนะคะคุณแป๋วค่ะจากกรุงเทพนะคะสวัสดีค่ะคุณแป๋วค่ะ
ในการรักษานะคะ ค่ะ ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคือจะปรึกษาเรื่องรากฟันเทียมอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือเคยทำรากฟันเทียมไว้เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วอะค่ะแต่ทีนี้มีอาการปวดก็เลยสงสัยว่าเป็นเพราะรากเทียมมีปัญหาหรือเปล่าคะ
ขออนุญาตเรียนถามคุณแป๋วนิดนึงนะคะ คือไม่ใช่การรักษารากฟันแต่ว่าทำรากฟันเทียมเลยใช่ไหมคะ คือฟันซี่เนี้ยเดิมไม่มีอยู่เป็น
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นเหงือกว่างแล้วก็ไปเหมือนกับว่าทำรากฟันเทียมไขลงไป ให้เชื่อมติดกับกระดูกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือเดิมมีฟันค่ะแต่ว่าฟันซี่ข้างๆมันเอียงเอียงเยอะมากค่ะคุณหมอก็แนะนำว่าให้ทำรากฟันเทียมตอนนั้นก็ไปทำไว้ค่ะเพราะว่ากลัวฟันซี่อื่นๆล้มทีนี้มันปวด
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เลยอยากจะเอาออกแต่ว่าก็กลัวฟันซี่อื่นล้มตามไปด้วยซึ่งไม่มีความรู้ว่ามันจะล้มจริงไหม
คือ ถ้าแนะนำอย่างเงี้ยค่ะ คือแนะนำว่า พอดีคือฟังแล้วยังไม่เห็นเคสแต่ตอนเนี้ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นรากฟันเทียมจริงๆก็คือว่าสมมติว่ามีฟันอยู่3ซี่แล้วก็คือซี่หนึ่งหายไปถูกไหมคะซี่หนึ่งอยู่ปกติแล้วก็ซี่
ค่ะ
ข้างหลังล้มมาข้างหน้าถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้เนี่ยแน่นอนค่ะถ้าสมมติว่าปวดเนี่ยน่าจะมีปัญหาแต่ว่า อยากให้ ไปตรวจให้มั่นใจว่าปวดจากรากฟันเทียมจริงๆ เพราะว่ามันก็มีแนวโน้มที่อาจจะปวดจากซี่อื่นได้
ค่ะ
อย่างเช่นว่าส่วนซี่ที่ฟันล้มอาจจะมีเรื่องของปริทันอักเสบหรือที่เรียกว่าโรครำมะนาดหรือว่าฟันผุตรงส่วนที่ล้มอะค่ะจนทะลุโพรงประสาทฟันและเรามองไม่เห็น
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ พอปรึกษาแล้วถ้ารากฟันเทียมมีปัญหาก็แล้วแต่ว่าอยู่ในดุลยพินิจของคุณหมอว่าจะพิจารณาแก้ไขยังไงได้บ้างแต่ถ้าสมมติว่าสาเหตุมาจากฟันซี่อื่นก็จะได้ทำการรักษาฟันซี่อื่นได้อะค่ะ ในกรณีสมมุตินะคะรากฟันเทียมอันนั้นมีปัญหาจริงๆคุณหมอเขาคงต้องพิจารณาเอาออก แล้วก็ต้องพิจารณาว่าจะใส่ฟันใหม่เป็นแบบไหนเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ฟันข้างหลังที่ล้มอยู่แล้วเนี่ยล้มมามากขึ้นค่ะ
แล้วถ้าอย่างนี้คุณหมอเขาให้เอาฟันเทียมออกอะค่ะแล้วมันต้องใช้เวลาในการรักษานานไหมคะ
อันนี้ต้องพิจารณาแล้วแต่กรณีต้องเช็คดูกระดูกที่รองรับตัวรากฟันเทียมเดิมด้วยค่ะ
อืม
อ๋อค่ะ
นะคะ
ให้คุณหมอที่ดูแลเช็คดูให้
ใช่ค่ะ
นะคะ ค่ะคุณป๋ามีอะไรถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะลองคุยกับคุณหมอที่ดูแลนะคะถ้าหากว่าสงสัยอะไรแล้วก็โทรเข้ามาปรึกษาในวันที่อาจารย์ฝนมาคุยกับเรานะคะวันนี้เป็นคุณหมอเฉพาะทางทางด้านของทันตกรรมนะคะหรือว่าเรื่องของช่องปากนั่นเองนะคะเมื่อกี้อาจารย์เล่าให้เราฟังนะคะหนึ่งวิธีก็คือการทำใน ในคลินิกนะคะที่คุณหมอจะทำให้นะคะนี่ก็ใช้ทั้งตัวเลเซอร์แล้วก็ตัว
ในคลินิกค่ะ ค่ะ
cool light หรือว่าแสงเย็นอย่างนั้นใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะมีวิธีอื่นๆต่อไปค่ะอาจารย์
แล้วก็วิธีที่2นะคะก็คือเป็นการทำ
ค่ะ
home bleaching หรือว่าฟอกด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ
อืม
วิธีการก็คือว่า คนไข้จะต้องมาที่โรงพยาบาลหรือคลินิกทำการพิมพ์ปากเราจะทำถาดเฉพาะบุคคลถาดฟอกสีฟันเฉพาะบุคคลนะคะเมื่อมันก็จะคล้ายๆกับว่าฟันยางบางๆ
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็ ซึ่งฟันยางอันนี้จะต้องทำพิเศษเนื่องจากว่าเราจะต้องเตรียมพื้นที่ผิวที่จะสามารถใส่น้ำยาได้ด้วยโดยทั่วไปพอได้ตัวฟันยางเฉพาะบุคคลแล้วทั้งบนทั้งล่างเราก็จะจ่ายน้ำยาให้คนไข้น้ำยาที่จะฟอกด้วยตัวเองที่บ้านเนี่ยความเข้มข้นจะต่ำกว่าที่ทำในคลินิกสมมุติว่าที่ทำในคลินิกเนี่ย
อืม ค่ะ
35-37% ฟอกด้วยตัวเองที่บ้านเนี่ยก็จะมี
อืม
10 15 20%
ค่ะ
นะคะก็คือ ไม่ว่าจะฟอกด้วยเปอร์เซ็นต์ไหนเนี่ยจริงๆผลที่ได้ไม่ต่างกันแต่ว่าความเร็วช้าจะต่างกันแค่นั้นเองนะคะแล้วก็
อ๋อเหรอคะ อ๋อ ค่ะ
apply ตัวน้ำยาคือใส่น้ำยาลงไปในถาดฟอกสีฟันเนี่ยสูงประมาณ1/3ของตัวความสูงของฟัน หลังจากนั้นก็คือใส่ตอนนอนโดยทั่วไปเราจะอยากขอให้คนไข้เนี่ยใส่ประมาณ
อืม
6-8 ชั่วโมงต่อคืน แล้วก็ถ้าไม่มีปัญหาเสียวฟันมากจนเหมือนกับว่ารู้สึกว่าทานอะไรไม่ได้ดื่มน้ำเย็นไม่ได้ก็อยากให้ทำติดกันประมาณสัก2อาทิตย์
อืม ค่ะ อืม
ก็จะเห็นผลลักษณะของการขาวขึ้นเนี่ย2วิธีจะต่างกันถ้า
ค่ะ
ฟอกด้วยทันตแพทย์แน่นอนค่ะน้ำยาเข้มข้นสูง
อืม
แล้วก็มีการใช้เทคนิคต่างๆในคลินิกการขาวเนี่ยเร็วขึ้น 5-6 เฉดสีอย่างที่บอกนะคะจะเป็นการขาวปุ๊บปั๊บแต่ถ้าฟอกด้วยเต็งที่บ้านเนี่ยความขาวจะขาวอย่างช้าๆนะคะเพราะฉะนั้นก็คือต้องขึ้นอยู่กับการชั่งน้ำหนักว่าเราอยากได้เร็วได้ช้าแค่ไหน
ค่ะ อืม อืมเพราะว่าก็จะต่างกันที่เรื่องของราคาด้วย
ราคาด้วยค่ะฟอกด้วยตัวเองที่บ้านเนี่ยค่าใช้จ่ายก็จะน้อยกว่าเพราะว่าคือจะมีแค่เฉพาะส่วนของค่าฟอกค่าน้ำยาฟอกสีฟัน
ตัว ค่ะแล้วก็ถาดใช่ไหมคะ
บวกกับตัว ถาดฟอกสีฟันเท่านั้นเองอะค่ะ
อืมค่ะแต่ตัวน้ำยาถึงแม้จะความเข้มข้นต่างกันแต่ก็เป็นสารชนิดเดียวกันไหมคะอาจารย์
สารชนิดเดียวกันค่ะเพียงแต่ว่าในกรณีของคนไข้บางท่านนะคะที่เสียวฟันง่ายนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็อาจจะแนะนำให้ใช้น้ำยาความเข้มข้นต่ำก่อนเพื่อที่ว่า
อืม
จะได้ฟอกได้ต่อเนื่องทุกวันคือฟอกได้นานขึ้นนะคะแต่ว่าอย่างบางท่านนะคะหรือว่าคนไข้ที่เป็นวัยทำงานอายุ
อืม ค่ะ
เหมือนกับว่าน้อยๆไม่ได้มากนักนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะใช้น้ำยาที่เหมือนความเข้มข้นสูงได้
อืม
คือเหมือนกับความทนต่อความเสียวเนี่ยได้ดีกว่าเพราะว่าถ้าพูดจริงๆคือผลข้างเคียงของการฟอกสีฟันเนี่ยอันดับต้นๆเลยคือ1การเสียวฟัน
ค่ะ ค่ะ
หลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องเรียนให้ทราบตรงๆเพราะว่า
อืม มันเกิดขึ้นจากอะไรคะอาจารย์
คือ อันนี้เนี่ยนะคะพูดยากเพราะว่ามันเป็นการที่เวลาฟอกสีฟันอย่างที่บอกอะค่ะว่าเป็นการเหมือนผลักออกซิเจนคือทำให้เกิดออกซิเจนเข้าไปอยู่ในชั้นตัวฟันเพื่อให้ตัวเคลือบฟันเนี่ยสะท้อนแสงได้ดีขึ้นสะท้อนความใสดีขึ้น
ค่ะ
ผลต่อมาคือว่ามันจะดูดน้ำออกจากตัว
อื ม
dentinal tubule ก็คือตัวเหมือนกับ ท่อเหมือนกับว่าเป็นโครงสร้างของฟันในชั้นเนื้อฟัน
ค่ะ
พอมันจะ dentinal tubule คือลักษณะเหมือนโครงสร้างเนื้อฟันเป็นลักษณะท่อทรงกระบอกอย่างเงี้ยค่ะพอท่อมันเปิดหัวท้ายจากการที่น้ำยา
อืม
activate ไม่ว่าจะน้ำยาฟอกในคลินิกหรือฟอกที่บ้าน
ค่ะ
การรับความเสียว มันก็จะมากขึ้นฟันอ่อนไหวคือ sensitive มากขึ้นแต่ว่าจะเป็นชั่วคราวไม่ได้เป็นถาวรค่ะ
อื ม ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าทำที่คลินิกกับทำที่บ้านเองเนี่ยความเสียวเหมือนกับเหมือนเพื่อนเคยบอกว่าที่คลินิกถ้าใช้แบบแสงจะที่ความเข้มข้นสูงๆเนี่ยนะคะอาจารย์มันจะทำให้เสียวมากกว่าเหรอคะ
ที่ ค่ะ เสียวฟันมันเพราะว่าเนื่องจากมันปุ๊บปั๊บไงคะคนไข้ก็จะรู้สึกเสียวฟันง่ายกว่าแต่ว่า
อ่า
จริงๆถ้าในลักษณะของเอกสารอ้างอิงทางวิชาการเขาก็ไม่ได้บอกว่าแตกต่างกันมากแต่พออะไรที่มันค่อยเป็นค่อยไปคนไข้ก็จะเหมือนรับได้ค่อยๆปรับตัวได้อะค่ะ
อ๋อ อืม ค่อยๆปรับตัวไป โดยที่ไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นวิธีการฟอกฟันขาวลักษณะของฟันเป็นนะคะฟันตายเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกับอาจารย์ต่อนะคะขออนุญาตไปพักกันก่อนครู่เดียวนะรวมถึงคุณผู้ชมที่อยากจะโทรมาปรึกษานะคะเรื่องของปัญหาช่องปากได้ทุกเรื่องเลยนะคะเรื่องของการจัดฟันก็ได้เรื่องของการรักษารากฟันก็ได้นะคะโทรมาได้ค่ะตามหมายเลขที่เราขึ้นให้บนหน้าจอระหว่างที่พักเบรกไปนะคะเรามีทีมงานรับสายหลังไมค์เพราะฉะนั้นโทรมาจองคิวได้นะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ฟันตายอ๋อโอเคค่ะ